หาของกินของอร่อยที่ตลาดมีนบุรีกันนะ หน้าตาคือน่ากิน ดูดินี่คือปูนะ สวัสดีครับ vlog วันนี้เป็น vlog ที่ผมจะไปลองใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ โดยที่เราจะนั่งจากสถานีวัดพระศรีมหาธาตุไปหาของกินของอร่อยที่ตลาดมีนบุรีกันนะ สีชมพูเป็นสถานีใหม่ล่าสุดของประเทศไทยนะ ก็ให้บริการวันแรกก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ ช่วงนี้เขาก็จะให้เราได้ใช้ฟรีกันนะ ถึงวันที่ สิบแปด ธันวา แล้วก็ที่นี่ก็ค่าบริการเริ่มต้นที่ สิบห้า บาทนะครับ สูงสุดแพงสุดก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบหก บาทนะ ก็มีจุดเชื่อมต่อที่เปิดให้บริการแล้วถึง สี่ จุดด้วยกันนะ สีม่วงฝั่งแคราย ศูนย์ราชการนนทบุรีนะ แล้วก็สีแดงเชื่อมต่อกับสถานีหลักสี่ สถานีวัดพระศรีก็เชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่วิ่งตรงไปที่สยามได้ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือสายสีส้มนะครับ ที่เชื่อมต่อไปยังทางมีนบุรีนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าบริเวณตรงอะไรนะ ชานชาลาของตรงรถไฟฟ้าสีชมพูอย่างเงี้ยหน้าตาเป็นยังไง เขาบอกว่ารถไฟฟ้าสีชมพูเป็นรถที่มีทั้งหมด สามสิบ สถานี มีระยะการเดินทางทั้งหมด สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตรนะ ยาวมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดตั้งแต่ต้นสถานีก็คือสถานีศูนย์ราชการฝั่งนนทบุรี จนถึงสถานีมีนบุรีก็ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาทีนะครับ จริงๆเขามีจอบอกนะครับ ถ้าเห็นก็คืออย่างเขาก็จะบอกระยะว่าประมาณแบบอีก ห้า นาทีก็คือจะมีขบวนถัดไปอะไรอย่างเงี้ย ขบวนที่สองร้อยสิบห้า นาที แสดงว่าแต่ละขบวนน่าจะห่างกันประมาณ สิบ นาทีนะครับ ก็ถือว่าไม่ช้านะ บริเวณของภายในรถไฟก็จะมีประมาณสัก สี่ ตู้ด้วยกันนะครับ ก็ ผมไม่แน่ใจว่าต่อแต่ละหนึ่งตู้จะบรรจุคนได้เยอะขนาดไหนนะ แต่ว่าคนมาใช้บริการตอนนี้ค่อนข้างเยอะนะ ขนาดแบบผมมาลงตลาดมีนบุรีที่ที่แบบเกือบจะเป็นสุดปลายทางของสถานีแล้วอ่ะก็ก็ยังแบบคนเยอะอยู่เลย ผมชอบตรงที่เขามีแบบมอนิเตอร์บอกว่าขบวนนี้จะใช้เวลากี่นาที อย่างเช่นแบบขบวนนี้รออีกประมาณ ห้า นาที ขบวนที่ สอง รออีก สิบ นาทีอะไรอย่างเงี้ยผมว่าที่เขาทำแบบนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นการเดินรถแบบระบบอัตโนมัติก็คือ มันไม่ได้มีคนบังคับนะ แต่เป็นการแบบวางระบบเอาไว้แล้ว ก็ผมว่าอันนี้เขาน่าจะทำได้ดีทีเดียวเลยแหละ ความที่แบบอ่ามันอาจจะเป็นแบบโมโนเรลด้วย มันจะเป็นการวิ่งแบบคร่อมรางนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า มันบรรจุคนได้เยอะ แต่ว่าแค่มีขบวนที่แบบน้อยจำนวนก็แบบประมาณสักสี่ขบวนอะไรเงี้ย ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปบริเวณตลาดมีนบุรีกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าตรงบริเวณตลาดมีนบุรีที่ผมพาไปจะมีของกินอะไรบ้าง ก็ด้วยความที่เป็นตลาดเก่าแก่แล้วก็มีชุมชนที่เป็นแบบ มุสลิมอิสลามค่อนข้างเยอะ ก็จะมีอาหารที่เป็นอาหารแบบมุสลิมอิสลามข้าวหมกไก่สลัดแขกหรือว่าแบบไก่เซะอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวไปดูว่าผมจะพาทุกคนไปเจออะไรแล้วก็กินแล้วก็รสชาติเป็นยังไงนะครับ ไปกันดีกว่า ถ้าเกิดเดินลงมาจากรถไฟฟ้านะครับ ก็จะเดินประมาณสัก สามร้อย เมตรนะ แล้วก็จะเจอป้ายสีหบูรานุกิจซอย สิบห้า นะ แล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายมา แล้วก็เดินตรงไปประมาณสัก สองร้อย เมตร เอาใหม่ เมื่อกี้ผมบอกผิด <laughs> ก็คือเดินตรงมาประมาณสัก หนึ่งร้อย เมตร แล้วก็จะเลี้ยวขวาก็จะเห็น เห็นตลาดเลย แต่เดินตรงไปก็ได้นะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณภายในตลาดนะครับ ก็คือถ้าเกิดเดินมาในตลาดข้างหน้าจะเป็นเหมือนตลาดสดขายผลไม้ขายเนื้อสัตว์ขายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดินมา ข้างหลังตลาดนะ ก็จะเป็นเหมือนแบบ เหมือนศูนย์อาหาร ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบริเวณนี้มีของกินอะไรบ้าง ร้านแรกที่เรามากินจะเป็นร้านเกี๊ยว เอาเกี๊ยวไข่นกกระทาครับ สี่สิบนะครับ ขอบคุณครับ ร้านแรกที่เรามาซื้อกันนะครับ ก็จะเป็นเกี๊ยวทอด เอา ไก่ทอดครับผม ขายยังไงครับ ตอนนี้ ครับ หั่นครับผม เอาข้าวเหนียวด้วยเครื่องในคิดไงครับ เอาเอาชิ้นหนึ่งครับ ก็อย่างหนึ่งผมซื้อเพิ่มมานะครับ ก็เป็นไก่ทอดหาดใหญ่ แล้วก็น่าจะไปนั่งกิน ขนมจีน เดี๋ยวไปกินขนมจีนกันดีกว่า ก็คือเข้ามาของผมก็คือเข้ามาประมาณเกือบสุดซอยแล้วเลี้ยวขวาจะมีร้านขนมจีนนะครับ ขนมจีนเขาอะเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาท สี่สิบ บาท แล้วก็แต่อย่างปูเนี่ยก็จะพิเศษหน่อยก็คือ แปดสิบ บาท แต่ถ้าเป็นแบบเขียวหวานเนื้อกะทิไก่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเริ่มที่ สี่สิบ บาท ก็หน้าตาคือน่ากิน ดูดิ นี่คือปูนะ อืม เป็นขนมจีนน้ำยาปูที่แบบ มีความแบบกะทิ มีความเผ็ด ก็มีความเผ็ดอ่ะ แต่อร่อยนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสั่งในจานก็จะมีไข่เป็ดมาให้หนึ่งฟองนะครับ อร่อยจริงๆนะปูอร่อยเลย อร่อยจริงอันเนี้ย แล้วอย่างหนึ่งที่ผมจะกินนะครับ ก็คือเกี๊ยวกรอบที่ผมเห็นเขาทอดแบบร้อนๆนะ ผมก็สั่งมาสองอย่างก็คือ เป็นไข่นกกระทากับตัวไส้กรอกนะครับ ก็ ชุดละสี่สิบบาท น้ำจิ้มอร่อย มีความแบบ มะขามเปียกแบบเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆ นี่คือเกี๊ยวเกี๊ยวไส้กรอก อันนี้เป็น ไข่นกกระทานะครับ เดี๋ยว กินขนมจีนเสร็จ ก็กะว่าเดี๋ยวจะไปกินขนมหวานต่อเพราะผมเห็นแบบเป็นร้านติดกัน เดี๋ยวไปดูกันว่าขนมหวานหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกินขนมจีนให้หมดก่อนนะ โทษนะครับเอาเอาซาโมซ่ากล่องหนึ่งครับ ร้านต่อไปที่ผมมาซื้อก็น่าจะเป็นซาโมซ่านะครับ นี้เป็นไก่ที่เราซื้อมานะครับ ก็คือผมมาซื้อเป็นส่วน ส่วนไหนล่ะ ส่วนสะโพกมา นี่ ก็คือในถุงก็จะแบบ กระเทียมก็จะเยอะๆหน่อย ผมคนชอบกินกระเทียมเนาะ กับตับหนึ่งพวงก็สะโพกก็ประมาณสี่สิบบาท ส่วนตัวตับที่พวงหนึ่งก็ประมาณยี่สิบบาท ข้าวเหนียวสิบบาท ก็คืออันนี้ก็คือเจ็ดสิบบาทนะครับ อืม ใช่เขามีความแบบเค็มเค็ม เค็ม อืม เออข้าวเหนียวก็ดี อันนึงที่เราจะมา รีวิวให้ดูคือซาโมซ่านะครับ ก็จะเป็นแป้งสามเหลี่ยมแบบนี้ ถ้าไปอินเดียก็คือแบบเห็นเยอะมาก อืม ข้างในก็เป็นแบบกะหรี่ไก่ ข้างนอกกรอบ ข้างในมีความแบบ เครื่องเทศ มีความแบบ เหมือนกินกะหรี่ปั๊บอยู่ข้างในอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นที่อินเดียจะแบบเป็นมันฝรั่งอะไรเงี้ย อืม นะ มีความแบบกะหรี่ปั๊บ มีความแบบ อ๋อ เหมือนไส้โรตีมัตตบะ อืม มีความหวานหวาน อืมกินกับอาจารย์ดี เดี๋ยวคืออันนี้มันเสร็จผมก็จะไปกินขนมหวานต่อ โอ้ยขนมหวานเขาน่ากินมากเลย สามอย่างยี่สิบห้านะครับ ผมเอา ผมเอา ไม่อยากกินหลายอย่างเลย ผมเอาลอดช่องครับทับทิมกรอบ เอานี่เลยครับ โอ้ย ครับผม ขนมหวานร้านนี้เขาบอกว่าขายมา สี่สิบ ปีแล้วนะครับ ก็คือ ขายตรงนี้เลยนะ ตลาดมีนบุรี แสดงว่าตลาดมีนบุรีนี่ต้องมีมานานมากเลยนะ ผมสั่งมาสามอย่างยี่สิบห้าบาท ของผมเป็นลอดช่องแตงไทยแล้วก็ทับทิมกรอบ สดชื่นอ่ะ นี่ถ้าเกิดกินอะไรเลี่ยนๆมาก็คือ ได้ของหวานคือดีอะ เออผมว่ากินขนมหวานเสร็จ แล้วไปกินกาแฟตรงนี้ต่อ แต่ว่าของแถวนี้คือแบบ ตอนแรกคิดว่ามันดูไม่เยอะนะแต่พอแบบเอ้ย ดูไปคือเยอะเหมือนกันนะ แล้วตอนนี้ก็คือประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าคนก็แบบ คนก็คือทยอยมาเรื่อยๆจนเสร็จเดี๋ยวผมขอไปกิน ชาไทยแล้วกันเนาะ ชาไทยต่อนะครับ เรากินกันเสร็จแล้วนะครับ ก็น่าจะมาสั่ง ตัวน้ำเฮ้ยมีน้ำผลไม้ เอา แตงโมปั่นครับ เอาเปลี่ยนดีกว่าครับ เอาเป็นกาแฟโบราณก็ได้ครับ ขอบคุณนะครับได้มาแล้วกาแฟแก้ว ยี่สิบห้า บาทนะครับ เป็นกาแฟโบราณ ตอนแรกกะว่าจะกินชาไทยแต่เปลี่ยนใจกินกาแฟดีกว่า เดี๋ยวจะเดินกลับไปที่รถไฟฟ้า ทานของอร่อยที่ตลาดมีนบุรีเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับไปตรงสถานีวัดพระศรีกัน จริงๆทานไปค่อนข้างเยอะนะ ตอนแรกที่คิดไว้อะไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ เขาเรียกเป็นตลาดมีนบุรีเก่าก็จะขายแบบพวกผักปลาพวกอาหารสดขายอาหารแต่อาหารที่เนี่ยก็จะแบบไม่เป็นอาหารแบบมุสลิมค่อนข้างเยอะ ใครที่แบบไม่เคยทานแบบ มุสลิมที่เป็นแบบ original จริงๆไม่ว่าจะเป็นข้าวหมกไก่หรือว่าแบบโรตีมัตตบะ ซาโมซ่าอย่างเงี้ยก็อยากให้ได้มาลองทานกันไม่ได้แพงมากอย่างแบบ อ่ะอาจจะแพงสุดก็คือขนมจีนที่ผมทานไปก็คือแปดสิบบาทแต่อันนั้นมันคือขนมจีนน้ำยาปูนะมันก็เลยแอบแพงนิดนึงส่วนแบบตัวไก่ทอดก็แบบสี่สิบบาทแล้วก็ตัวเกี๊ยวก็สี่สิบบาทตัวอย่างแบบตัวขนมขนมหวานนี่คือถูกเลยแบบยี่สิบห้าบาทแล้วก็ก็ได้ไปซื้อแบบตัวกาแฟโบราณทานก็ในราคาที่แบบยี่สิบห้าบาทซาโมซ่าก็คือหนึ่งกล่องมีห้าชิ้นห้าสิบบาทเป็นตลาดที่ใกล้กับรถไฟฟ้าสีชมพูเรียกว่าแบบเดินลงไปก็คือถึงเลยรถไฟฟ้าสีชมพูเปิดแล้วอยากให้ทุกคนได้แบบได้มาลองนั่งแล้วก็ได้มาเที่ยวที่ตลาดมีนบุรีกันนะครับสำหรับ vlog วันนี้ก็อย่าลืมนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมหน่อยแล้วก็ใครอยากให้ผมไปไหนไกลๆเดินทางสบายหรือว่าอยากให้ไปดูนิทรรศการอะไรก็ บอกได้นะครับแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เป็นคำแนะนำให้ผมได้ ก็สำหรับวันนี้ก็คือบ๊ายบายครับ